ห้า จุดเด่นน่าใช้ของ OPPO A95 BaNANA Top สิบ คลิปนี้ขอเสนอ ห้า จุดเด่นน่าใช้ของ OPPO A95 สมาร์ทโฟนดีไซน์สวย แบตเยอะ ชาร์จไว โดนใจชาวโซเชียล ในราคาไม่เกิน หมื่น บาท ที่เรียกได้ว่าออกมาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน ไม่ว่าจะดีไซน์ สี แบต กล้อง สเปค หรือมีอะไรที่น่าสนใจน่าสนุกอีกบ้าง รอดูพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลย กันได้รวบรวมเอา ห้า จุดเด่นน่าใช้ของ OPPO A95 มาฝากแฟนๆ BaNANA กัน จะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลย ดีไซน์ OPPO Glow สวยโดดเด่นสะกดทุกสายตา รุ่นนี้เป็น OPPO Glow ที่มีดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ OPPO กับการออกแบบที่เรียบหรูและยังให้ความรู้สึกสบายมือในการจับถือ และฝาหลังที่เป็นผิวด้านป้องกันรอยนิ้วมือ ทนทานต่อการใช้งาน และสะดวกต่อการพกพาด้วยความบาง เจ็ดจุดเก้าห้า มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ที่สำคัญยังให้ช่องใส่หูฟังไว้อยู่ด้วยสำหรับรุ่นนี้ OPPO A95 มีให้เลือกถึง สอง สี ที่ทั้งสองสีจะมีความเป็นประกายประกายวิบวับจาก glitter คือสีเงินประกายรุ้ง Glowing Rainbow Silver ที่มีความน่ารักสดใส และอีกสีที่มีความเรียบหรูอย่างสีดำ Glowing Starry Black หน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED สนุกเต็มอิ่มอัดแน่นเต็มจอ หน้าจอไร้ขอบบวกกับคุณภาพความละเอียดสูงพิเศษของจอ AMOLED ขนาดใหญ่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ให้คุณดื่มด่ำกับประสบการณ์ที่สมจริงได้ทุกที่ทุกเวลา ที่ไม่ว่าคุณจะดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมก็ได้ภาพที่สวยคมชัดสุดๆ และยังมีฟีเจอร์ All Day Eye Care ช่วยถนอมสายตาให้เข้ากับสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเล่นโซเชียลมีเดียหรือดูวิดีโอในที่แสงจ้าแค่ไหนก็ไม่มีทางปวดตา และเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอปลดล็อกสมาร์ทโฟน OPPO A95 ได้ง่ายๆ ด้วยปลายนิ้วสัมผัสที่หน้าจอทั้งสะดวกทั้งปลอดภัยสุดๆ สเปคจัดเต็ม ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง บวกกับแรม แปด กิกะไบต์ ที่ว่าเยอะแล้วเขายังสามารถเพิ่มแรมได้อีก ห้า กิกะไบต์ เพิ่มเป็น สิบสาม กิกะไบต์ มาเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วให้ซอฟต์แวร์ ด้วย RAM Expansion จะมาช่วยให้การใช้งานใช้ได้ลื่นไหลขึ้นเป็นพิเศษอีกด้วย แน่นอนเรื่องเล่นเกมรุ่นนี้ก็หายห่วง ลื่นๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องเกมสะดุด ที่สำคัญมีโหมด Game Space ที่เราสามารถตั้งค่าเพื่อประสิทธิภาพการเล่นเกม นอกจากการใช้งานที่ไวรวดเร็วเล่นเกมเพลินๆจากการเพิ่มแรมได้แล้ว รอมก็ไม่น้อยหน้า ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วนใครที่ใช้ไม่พออยากเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเยอะๆ ก็สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เลยนะ กล้องเจ๋งให้เราเห็นรายละเอียดของภาพได้อย่างน่าทึ่ง กล้องหลัง สาม เลนส์ด้วยกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และคุณภาพของเลนส์แบบ เอช ดี ให้เราเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนแม้อยู่ในที่แสงน้อย นำไปถ่ายตอนกลางคืนก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป เพราะเจ้า OPPO A95 ทำได้ดีเลย ปรับภาพให้สว่างขึ้นดูเป็นธรรมชาติ และอีก สอง เลนส์อย่างเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล ที่ทำให้เราถ่ายภาพเก็บรายละเอียดได้มากขึ้น ที่ไม่ว่าจะนำไปถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ หรือเก็บรายละเอียดใกล้ๆก็ทำได้ดีอยู่ มีโหมดการถ่ายภาพทั่วไปรองรับมากมาย ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล ก็ทำได้ครบเหมือนกล้องหลัง รวมทั้งยังมี Retouch Selfie ปรับโครงหน้าผิวหน้า หรือมีฟิลเตอร์ให้เราได้เลือกสีผิวสีภาพตามใจเราเลย งานวิดีโอก็ไม่ต้องห่วง จะเดินถ่ายไปวิ่งถ่ายไปก็ถ่ายได้นิ่งสบาย เพราะเขามีระบบกันสั่นมาให้ด้วย ได้ภาพวิดีโอที่นิ่งไม่สั่นๆเลยนะ แบตเยอะชาร์จไว เล่นเพลินๆได้ทั้งวัน OPPO A เก้าห้า จัดเก็บพลังงานยาวนานตลอดทั้งวัน เพื่อให้คุณไม่พลาดโอกาสสำคัญในทุกช่วงเวลา ด้วยแบตเตอรี่ที่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ทำให้เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ยาวนานตลอดทั้งวันเพลินๆ ไม่ว่าจะเล่นโซเชียล ถ่ายรูปดูหนังหรือเล่นเกมก็เอาอยู่ทั้งวัน หรือเวลาไหนที่เราเร่งด่วนต้องการชาร์จไว เขาก็จัดชาร์จไวมาให้ สามสิบสาม วัตต์ flash charge ช่วยให้คุณชาร์จแบตเตอรี่ได้มากถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบ นาที เป็นไงกันบ้างคะกับ ห้า จุดเด่นน่าใช้ของ OPPO A เก้าห้า ที่ก็นำมาฝาก หวังว่าจะถูกใจแฟนๆ BaNANA กันนะ และสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ OPPO A เก้าห้า ก็สามารถไปจับจองได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือสามารถสั่งออนไลน์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกิ้ลและทีมงาน BaNANA ของเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้เกิ้ลไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย